สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel เดซึเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
เจอแล้วคิซาเต็น Coffee Shop นะคะ เดินมาออกกำลังกายผ่านไป สี่สิบ นาทีนะคะ เริ่มเหนื่อยคอแห้งนะคะ อยากหาที่ดื่มชาร้อนๆสักแก้วนะคะ เรามาแวะที่นี่กันเลยนะคะ มีหลายๆคนแนะนำบอกว่าให้พะมิวออกมาสูดอากาศภายนอกบ้างนะคะ อย่านอนอุดอู้อยู่แต่ในห้องนะคะ เพราะว่ายูพะมิวติดห้องมากๆ ไม่เคยออกจากนอกห้องเลยนะคะ นอกจากวันไปหาหมอนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าควรออกมาบ้างนะคะ ก็เลยออกมานะคะ วันนี้ก็เดินวนไปในซอยที่เราไม่เคยเดินไปนะคะ เดินไปได้ สี่สิบ นาทีเราก็รู้สึกว่าคอแห้งนะคะ ก็เลยอยากจะหาที่นั่งพักนะคะ แล้วก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตด้วย นั่งเล่น เอ่อ YouTube ด้วยนะคะ ไม่ได้พกหนังสือมานะคะ ก็เลยบังเอิญมาเจอที่นี่นะคะ คิซาเต็นนะคะ หรือ เอ่อ ในภาษาบ้านเราก็คือร้านกาแฟนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Coffee Shop นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งอาหาร เซตอาหารเช้านะคะ อาหารกลางวันก็มีนะคะ แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่ยังเช้าอยู่ ยูพะมิวยังทันนะคะ ยังทันเซตอาหารเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งเซตอาหารเช้าด้านในด้วยกันนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านในด้วยกันนะคะ จริงๆอยากทานจานนี้มากๆเลยนะคะ แต่กลัวทานไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ อุตส่าห์เดินมาออกกำลังกายเพื่อลดแคลอรี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราเข้าไปในนี้แล้วเราจะไปเพิ่มแคลอรี่ให้มันเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปลุ้นกันค่ะ ตามไปลุ้นกันนะคะ พาเพื่อนๆมาลุ้นกันนะคะว่าเซตอาหารเช้าของญี่ปุ่นหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เราก็เข้ามาในร้านแบบเรียบๆนะคะ ไม่ได้หรูหราอะไรอยู่ในซอยเล็กๆนะคะ ไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเซตอาหารเช้าของญี่ปุ่นนะคะ ชุดน้ำชาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จะได้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนเราไปลุ้นกันนะคะ ไปค่ะ เข้ามาในร้านแล้วค่ะ นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านก็ดูอบอุ่นดีนะคะ ตกแต่งด้วยโซฟาสีแดงๆนะคะ สวยอบอุ่นนะคะ ก็มีลูกค้านะคะประมาณสี่คนนะคะ ตอนที่พะมิวเข้าไปก็เป็นคนที่ห้านะคะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงเช้านะคะ พอดียูพะมิวตื่นสายอะค่ะ จริงๆแล้วอยากจะมาสักประมาณเจ็ดโมงนะคะ แต่เผอิญตื่นสายก็เลยต้องมาในช่วงเวลาสิบโมงเศษๆนะคะ ก็ยังถือว่า เอ่อ ช่วงเซตอาหารเช้านะคะ เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงครึ่งก็ยังทันอยู่นะคะ ตอนนี้ยูพะมิวก็เลือกที่นั่งได้แล้วนะคะ เลือกตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เมื่อกี้นี้ถ่ายภาพให้ดูนะคะ เลยได้เห็นบรรยากาศ เอ่อ ในร้านไปรอบๆด้วยกันนะคะ พอดีมีลูกค้านะคะ ก็จะไม่กล้าแพนกล้องไปมากนะคะ ถ่ายแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศไปนะคะ เพราะว่าไม่อยากถ่ายติดใครนะคะ รวมถึงเจ้าของร้านแล้วก็ อ่า ผู้ดูแลร้านด้วยนะคะ ร้านสะอาดน่านั่งค่ะ บรรยากาศเงียบเหมาะสำหรับการเอาหนังสือมาอ่านนะคะ หรือว่าเอาอะไรงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มานั่งทำตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังยูพะมิวก็จะมาอีกนะคะ แต่ว่าต้องถือโอกาสดีๆก่อนเนาะ เนี่ยค่ะบรรยากาศชอบมาก และนี่ก็คือ Morning set tea นะคะ ก็คือเป็นเซตของ เอ่อ ตอนเช้านะคะ ก็คืออาหารเช้าที่ไม่ ไม่ใช่กาแฟค่ะ ยูพะมิวเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยสั่งเป็นชาโคจะมานะคะ Morning set 紅茶 นะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีขนมปัง แล้วก็มีไข่นะคะ มีสลัดให้ด้วยนะคะ มีน้ำเปล่าให้ดื่มด้วย แล้วก็จะมีผ้าขนหนูเช็ดมือให้ เอ่อ ที่ร้านของญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าเราจะเข้าไปที่ร้านไหนนะคะ ก็จะมีผ้าขนหนู อุ่นๆ หรือว่าเย็นๆตามฤดูกาลนะคะ มาให้เราเช็ดมือนะคะ แล้วด้านหน้าเล็กๆนี่ก็คือเป็นนมนะคะ น่าจะให้เอาไว้ใส่ เอ่อ ชานะคะ น้ำชาโคจะนั่นเองนะคะ แล้วก็ขนมปังสองแผ่น ขนมปังสองแผ่นนี้ก็ยังคิดอยู่เลยนะคะ ว่าจะทานหมดหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วจะเป็นคนไม่ทานเช้านะคะ แต่ก็แค่อยากรู้อะค่ะว่าเซต morning นะคะ morning set tea จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ มี cucumber นะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ก็มีแตงกวาเนี่ยแหละค่ะ นิดๆหน่อยๆมานะคะ ไม่มีมะเขือเทศให้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ชอบทานมะเขือเทศมากๆ แล้วนี่ก็คือชาโคจะนะคะ เป็นโคจะที่ชอบดื่มมากๆเลยนะคะ เพราะมิวปกติก็จะไม่ค่อยดื่มนะคะ ดื่มประเภทชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยนะคะ ชาโคจะนี่คือถ้าถ้าดื่มแล้วจะเข้าห้องน้ำบ่อยมากๆเลยค่ะ น่าจะมีคาเฟอีนสูงนะคะ แล้วก็ยูพะมิวไม่ดื่มกาแฟนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่มีชุดโคโค่ร้อนนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจอยากจะดื่มโคโค่ร้อนนะคะ แล้วก็มีไข่มาให้หนึ่งฟองนะคะ ตอนแรกตอนแรกนะคะยูพะมิวก็คิดว่าเออจะเป็นไข่ลวกหรือว่าไข่ออนเซ็นนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ผิดหวังตรงนี้ก็คือเป็นไข่ต้มนะคะ
เป็นไข่ต้ม
หรือยูเดทามาโกะแปลว่าไข่ต้มนะคะ จะทานหมดไหมเนาะเซต morning นะคะ Morning set tea นะคะ เซตนี้นะคะก็ราคาประมาณ สี่ร้อย เยนนะคะ หนึ่งร้อย เยนเท่ากับ สามสิบ บาท สี่ร้อย เยนก็น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทประมาณนี้นะคะ นี่ก็บริเวณในร้านนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ มองตรงไปที่เมื่อกี้พ่อมิวแพนกล้องไปนะคะ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เป็นโซฟา พ่อมิวก็นั่งโต๊ะแรกมุมขวามือสุดตรงนี้เลยนะคะ ติดทางเข้านะคะ มาเลยค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ ขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ หอมเนยนะคะ เราต้องเช็คก่อนความนุ่มนะคะ เพราะมิว <laughs> ก่อนทานอะไรชอบเช็คอะค่ะ ว่าเออมันนุ่มหรือเปล่า มันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาให้ช้อนมานะคะ ไม่มีส้อมนะคะ ไม่มีช้อน ไม่มีส้อมแบบยาวๆนะคะ เป็นส้อมเล็กๆก็เลยไม่ค่อยถนัดมือนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไม่ถนัดก็เลยจิ้มงับเอาเลยนะคะ <laughs> มันไม่มี มันไม่มีมีดให้เราตัดเนาะ แล้วก็ไม่มีช้อนส้อมให้เราเนาะ เราก็เลยแบบ เออ ใช้อย่างงี้เลยเนี่ยค่ะ ใช้ส้อมเล็กๆนะคะ ไม่ถนัดนะคะ เอ่อ จะตัดจะอะไรก็ไม่ถนัดนะคะ มือซ้ายก็ถือกล้องด้วยนะคะ ก็เลยใช้มือเดียวนะคะ ไม่ถนัดก็เลย เอ่อ ใช้ช้อนส้อมนะคะ เอ่อ กดเข้าไปนะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็กัดงับเข้าไปเลยนะคะ <chuckles> เอาที่สบายใจ เอาที่สะดวกเราเลยนะคะ ไม่มีใครมานั่งมองเรานะคะ เราก็ทานในสไตล์ของเราเลยนะคะ ก็แอบเขินๆอยู่บ้างไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปนะคะ เพราะว่ายูพะมิวเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เจอคนเราไม่ได้นะคะ
Our time can't pass us
รสชาติอร่อยดีนะคะ ก็จะมีรสชาติออกเค็มๆมันๆของเนยนะคะ จะไม่มีความหวานนะคะ ก็เป็นรสชาติที่ถูกใจนะคะ นุ่มด้วยนะคะ
Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. My love, can we drop this? Our
ทานผ่านไปหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้สายตาของพะมิวก็จดจ้องไปที่โคจะนะคะ หรือว่าน้ำชานะคะ ชาโคนะคะ ก่อนจะดื่มเราก็ขอมาจิบชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่าจะมีความขมประมาณไหนนะคะ เพราะว่าเวลาพะมิวจะดื่มอะไรนะคะ จะต้องชิมรสชาติก่อน บางร้านเขาจะทำรสชาติขมมากนะคะ จะต้องเติมน้ำตาลมาก แต่ว่าร้านนี้ไม่ ไม่ค่อยขมมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะเติมน้ำตาลแค่นิดหน่อย ขอเพียงแค่ได้กลิ่นของน้ำตาลนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วหลังจากเติมน้ำตาลแล้วนะคะ เอ่อ โรยน้ำตาลนิดหน่อยตามที่เห็นตามภาพนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเติมนมนะคะ เทนมลงไป เรื่องของนมนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนดื่มนมนะคะ ชอบดื่มนมมากๆนะคะ ก็จะเทนมให้หมดเลยนะคะ พูดถึงนมแล้วนี่ถึงไหนถึงกันเลยนะคะ เป็นคนชอบดื่มนมร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็นมเป็นชนิดแบบรสชาติแบบ original นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
When you're spewing facts now, I know that I am getting better. We know that we can get
พอเติมนมลงไปแล้วนะคะ เราก็คนๆๆนะคะ ด้วยความที่เรามีมือเดียวนะคะ ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ จะหยิบจะจับอะไรแบบบางทีมันก็มองไม่ได้มองนะคะ มันก็โฟกัสอยู่ที่กล้องนะคะ กล้องที่มือถือเรานะคะ เลยแบบว่า เอ่อ จับผิดจับถูกบ้างนะคะ ใครมีความรู้เรื่องขาตั้งกล้องดีๆนะคะ แนะนำยูพะมิวมาได้ไหมคะ สงสัยยูพะมิวจะต้องซื้อขาตั้งกล้องจริงๆแล้วล่ะค่ะ เพราะเวลาถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายด้วยมือ มือข้างซ้าย แล้วก็ใช้มือข้างขวาทำอะไรเนี่ย มันไม่ถนัด จริงๆแล้วยูพะมิวอะ ทานอาหารหรือว่าอะไรถนัดมือซ้ายนะคะ ไม่ใช่มือขวานะคะ มันก็เลยดูเก้ๆกังๆยังไงไม่รู้ใช่ไหมคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ทานเกลี้ยงเลยนะคะ ขนมปัง จากที่บอกว่าขนมปังจะทานไม่หมดนะคะ ทีนี้ <chuckles> จุดโฟกัสต่อไปของพ่อมิวก็คือสลัดนะคะ หรือว่าสลัดะนะคะ จริงๆแล้วพ่อมิวทานสลับกันนะคะ สลัดะนะคะ หรือสลัดนะคะ ก็ต้องทานก่อนนะคะ ยี่พ่อมิวมาทานทีหลังประจำเลยค่ะ เป็นคนอย่างนี้นะคะ ชอบทานผักทีหลัง ไม่ชอบทานผักก่อนนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่เป็นอะไรที่ผิดหวังมากๆเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นไข่ลวกนะคะ หรือว่าไข่ออนเซ็นนะคะ อุตส่าห์ค่อยๆกระเทาะกระเทาะกระเทาะบนหัวออกนะคะ แต่สุดท้ายกลายเป็นไข่ต้มเฉยเลยค่ะ จะทำยังไงล่ะคะ ทีนี้ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยไข่ต้มก็ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มแต่เช้าเลยเหรอนี่อะไรนะคะ คิด คิดในใจแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เอาช้อนส้อมนะคะ ช้อนส้อมที่ไม่ถนัดนี่แหละค่ะ ช้อนส้อมเล็กๆเนี่ยค่ะ เอามาจิ้มๆดูนะคะ ให้เป็นร่องๆก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะตัดทีเดียวไม่ ไม่ได้ ตอนแรกจะเอาเข้าปากทั้งอย่างนี้เลยนะคะ <chuckles> แต่นึกดูอีกที เฮ้ย ไข่มันลูกใหญ่นะ มันเข้าไม่หมด ก็เลยตัดครึ่งดีกว่านะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แยกไข่ออกมานะคะ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าคนญี่ปุ่นนะคะ เขาทานไข่ต้มหรือว่าไข่ดาวนะคะ ไข่ลวกนะคะ ทานกับเกลือนะคะ ไม่ได้ทานกับ เอ่อ ซีอิ๊วหรือว่าซอสแม็กกี้เหมือนบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ ยูพามิวก็เลยต้องจำใจที่จะต้องโรยเกลือนะคะ เพราะว่ามันไม่มีซอสแม็กกี้ให้นะคะ ก็ต้องโรยเกลือไปตามนี้นะคะ ก็ทานได้ค่ะ ชินแล้วค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไม่ถนัด ความไม่ถนัดจิ้มเลยค่ะ จิ้มเอาเข้าปากเลยนะคะ มารยงมารยาทในการรับประทานไม่มีแล้วค่ะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ <chuckles> และในที่สุดนะคะก็ทานหมดนะคะ อร่อยนะคะ โออิชิกาตะ โกจิโซซามะเดชิตะ นะคะ โกจิโซซามะเดชิตะ ก็คือเหมือนว่าขอบคุณอาหารสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แล้วตอน ตอนที่เข้ามาก็กังวลว่าจะหมดไม่หมดนะคะ แล้วเดมเปียวนะคะ ก็เขียนบิลมาว่า สี่ร้อย เยนนะคะ หลังจากนั้นพะมิวก็ใช้ผ้าขนหนูอุ่นๆนะคะ เช็ดปากเช็ดมือนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำกลั้วคอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บอกเจ้าของร้านเขาว่าโกจิโซซามะเดชิตะนะคะ แล้วก็เดินออกจากร้านไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนรับชมจนจบนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เลิฟๆทุกคนค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。